สวัสดีครับตอนเช้านะครับ นี่ชงกาแฟนะครับ น้ำร้อนนะ น้ำร้อนนะวันนี้ชงกาแฟโบราณนะครับ กาแฟโบราณร้อนนะครับอันนี้คือนม คาร์เนชั่นนะครับ ไม่ได้ได้ค่าโฆษณาครับ <coughs> ได้ค่าอยากแดกนี่นะ ใส่แก็บกะกะเอานะ ใส่แบบ ใส่ไป พอ ชุด แล้วก็ โชว์ให้เขานิดนึงครับ ใส่น้ำตาลครับ ไม่ต้องห่วงเบาหวานนะครับ เรากะปริมาณการกินได้ครับ ไม่ต้องห่วงเบาหวานนะฮะเรากะปริมาณการกินได้ครับเราไม่ได้เอาของของรัฐ เราไม่ได้ฉ้อโกงรัฐนะครับ เวลา ใกล้จะ สิ้นลมหายใจเราก็จะ ไม่ ไม่ขี้ริ้วขี้เหร่นะ เขาเรียกว่า <coughs> ไม่เน่า ไม่เน่าไม่เปื่อยนะฮะ นะครับ บางคนนี่กลัวเบาหวานความดันไขมันครับ แต่ว่าชีวิตนี่ ยังใช้เส้นสายอยู่เลย ดูด นี่เป็นการชงกาแฟที่แบบจริงใจมาก นี่ครับมาตามด้วยฮะกาแฟตัวนี้ครับ กาแฟอินโด อินโดโกปี อันนี้ก็ใส่ประมาณ ตามที่เราชอบอ่ะสองช้อน ผมชอบกินกาแฟเข้มๆ เข้มแต่มัน เข้มมันหอม อันนี้ต้องขออภัยนะครับวันนี้ขลุกขลักครับ ว่า เมื่อคืนหมดแรงครับเพลียมาก เราไม่ต้องกลัวครับเราไม่ได้ฉ้อโกงอะไรของรัฐนะไม่ได้เอาของของรัฐไม่ได้ ฉ้อโกงประชาชนอะไรเงี้ยเราเป็นคนธรรมดา เราไม่ต้องกลัวว่าเราจะ ชีวิตเราจะ มีโรครุมเร้าอะไรเงี้ยฮะ นี่ครับอันนี้ยกออกนะครับนี่ให้ดูใกล้ๆนะครับ อันนี้เป็นกาแฟ โบราณร้อนสูตรของผมเองนะชงแบบง่ายๆนะ คือกาแฟโบราณร้อนเนี่ยครับจะเน้นตรงกาแฟพวกนี้ ขายดีนะครับเนี่ยขายดีด้วยมีฮาลาลตัวนี้ นำเข้านะเป็นกาแฟอินโดจริงๆนะแล้วก็กินคู่กับผลไม้เนี่ย ไอ้พวกคนดีนี่ พุงแต่ละคนเดินก็ไม่ไหวแล้ว ฮะ เบาหวานไขมันความดันคนดีครับ ขอบคุณครับ